และสลากสำหรับลูกหลานของโยเซฟออกมาจากยาเดนใกล้เยริโคถึงน้ำแห่งเยริโคทางทิศตะวันออกไปยังถิ่นทุรกันดารที่ขึ้นไปจากเยริโคผ่านภูเขาไปยังเบธเอล และออกจากเบธเอลไปยังลูสและผ่านไปยังเขตแดนของชาวอาราคีที่อาตาโรธ และลงไปทางทิศตะวันตกถึงเขตแดนของชาวแยฟเลตไกลไปถึงเขตแดนของเบธโฮรอนตอนล่างถึงเกเซอร์และสิ้นสุดที่ทะเล ดังนั้นลูกหลานของโยเซฟคือเมนาเชและเอฟราอิมจึงได้รับมรดก และเขตแดนของลูกหลานเอฟราอิมตามครอบครัวของพวกเขาคือเขตแดนมรดกของพวกเขาทางด้านตะวันออกคืออาตาโรธอัดด้าไกลไปถึงเบธโฮรอนตอนบน และเขตแดนออกไปสู่ทะเลไปยังมิกเมธาทางเหนือแล้วเขตแดนหันไปทางตะวันออกไปยังทานาทีเอชชิโลและผ่านไปทางตะวันออกของยาโนอา และลงจากยาโนอาไปยังอาตาโรธและนารามาถึงเยริโคและออกไปที่ยาเดน จากทัปปุวาเขตแดนไปทางทิศตะวันตกไปยังลำธารคานาและสิ้นสุดที่ทะเลนี่คือมรดกของเผ่าลูกหลานเอฟราอิมสำหรับครอบครัวของพวกเขา และเมืองที่แยกต่างหากสำหรับลูกหลานเอฟราอิมอยู่ท่ามกลางมรดกของลูกหลานเมนาเชทุกเมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา และพวกเขาไม่ได้ขับไล่ชาวเคนานไอที่อาศัยอยู่ในเกเซอร์ ดังนั้นชาวเคนานไอ จึงอาศัยอยู่ท่ามกลางชาวเอฟราอิไมต์เอสจนถึงวันนี้และได้กลายเป็นแรงงานบังคับ